สบายดีทุกคนนอนมันนิ่มโฟกัสลงข้าวมันิข้าวแนวพี่แก้วนอนทุกคนมันี้สินน้า,สสาทุกคนมาตีนข้าหนูหมูสังทุกคนหนูจักบม้ข้าหนูหมูสังซื้อมาซื้อมาสองแสนหาพัดนอนทุกคนเดี๋ยวใครก่อนอัดใบยันดมมันเขามันสีแหงมันสีแตกนะเดี๋ยวใครกันนะทุกคน,กกน,ดน,ดนเ,นเ,นเนนด้อ จอนเป็นอะไรสัตว์แนวล้มเขามันมันสีแห้งนะ <c oughs> ส่วนหนึุงถ่ายมันก็แห้งทุกคนซื้อมากจะพอได้เมือเลยมันมันสีปีกสุกโอ้มันสีปีกกรอบจิบ <c oughs> นี่จ้า <c oughs> มันติดกันแ <c> ม <oughs> ่เขาสีปีกใส่ไฟเนาะส่วนหนึ่ <c oughs> ทุกคนเคยกิดว่าขนมหูสาัมราักกินนะทุกคน ไปบุญเพราะมันมันมีบุญอยู่วัดเลยบุญงานวัตรนะทุกคนก็สิมาก็มาขายเนาะเนาะซาป,ปีกินเด้นาะกําล้านเนาะซาปีกินเนะาะ <c oughs> ป,ปีใกนนปใช้ไหวอย่านี้น,อน้องนางเนาะ พวกอยู่วะเนี่ยพวกอยู่บ่เดี๋ยวเอาหนาสิพไทยนี่้ยสนเสียเอาเลขปีกันช่องอันจดกันปีกปีกหน้ากีกปกีก้าเนี่นพวงนืมพวงไหนอ่ะทุกคนมนเขาปีกันแทนแนมึงยิ่งใหญ่เนาะทุกคนนมาปีกแ่นตอนนี้นี่จี น่าตาจะเป็นแบบนี้ทุกคนม่แล้วทั้งกลางาเดือนเดือนเดี๋ยวเอาทั้งเอาทั้งของมาใส่อยู่ตน้ะ<ว>ตอนนี้กอากาศกาับ่บ่หนาวกันไ,ได้แล้วเนาะเดือด เหนื่อยมากเลยตื่นเสามาหนึ่งเขาสซนแนมเบอร์นะเอาไไหแต่ก่อนหันอุ้ยจมูกอยากไปหนน้ำเอาหนาวหซุกแล้วทุตอนก้อนเนี้ เนี่ยให้มันกรอบๆกันเลอีกอนนะทุกคนเน่อเขาปีกันแพนบบกใหญ่สึงกมดนะปีกอันนี้เลยป่าป่าอย่างฮะโมเมนปีกป่าปีกขนมบ้านเด็กจะกินสปีกป่าเนาะคืป่าปีกนุ่มขนมหูสามจก่าแจกว่าบ้าบ้าๆเนยหยิบเนยหยิบง่ามกัน เฮ้ยอแม่งามันสิโบมาจ้งามกินบ่กินบ่อะไปกินกับสนอยด้วยสนอยสนอยให้สนอยคือมันหอยฉันไปกินกับสนอยกรอบเลยแขมที่ซองมกบ่นั่นเยน้ำงนอะมันี่อะมอนี่

ที่จริงเขาตุิมกใช้ทานนอนทุกคนเหาปีสี่หลงฟื้นแต่นั่ง็ม่ทานแต่กบอบบ้านนี่เสียงบ่บาคือก่อนมันนั่งเปาี่ยนอีกท่านึงก็ไดแล้วรับ เป็นยังเขาจะเอิดขนมูสางมาทุกคนดูว่ะคามมันใหญ่คือมูสางไมเคยเอิยมูสูสางข้อให้จับเขาเนี้ยนะทุกคนเขาเนี้ยต่ำใส่กับเขือนนะหักมาหน่อยนะทุกคนรักมาหักมาหน่อยวันทุกคนเขือเเขือหักมาหน่อยอ๋อพี่เอาเหร ขอแบแต่กจับขนะาดเราซื้อมาปีกนะทึกก็ซื้อจะ้็ปีนแน่สนะสานตึกพอดีก่นัน แสบตาว่าเนีจบคิรีต้องยังตอนนี้เราทุกคนรโมเมียยังได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี้อ <tama> ทุกคนเดอร์บายรถไฟ